คือผมว่ามันมีคำถามในใจหลายๆคนนะครับ ว่า ในเมื่อผมสามารถที่จะสอนอย่างคุณปลาอย่างเงี้ยคุณปลามาทำแล้วประมาณเกือบๆเดือนนะครับรวมๆ จากเริ่มทำเว็บประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เอ่อยอดขายของคุณปลาเนี่ยสินค้าสองตัวเนี่ยนะครับทะลุ หนึ่งพัน ละ นะครับทะลุ หนึ่งพัน กำไรตกโอ้ไม่ต้องอะไรมากคุณตีไปชิ้นละสามเหรียญก็ได้ไปไปคูณเอาแล้วกันนั่นกำไรเพียวๆเลยนะครับ แล้วทำไมออกมาสอนทำไมเรามาสร้างแบรนด์ไทยสอนทำไม ทำไมทีมผมอ่ะทีมผมอาจารย์รันเนี่ย ทำไมไม่ทำเองอ่ะทำแบรนด์ขายเองไปเลยมามามาปล่อยของทำไมคุณมาสอนทำไมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีหลายๆคนน่ะมีคำถามอยู่ในนี้แต่ผมจะอธิบายคำถามนี้คุณให้คุณเข้าใจพวกผมนะฮะ หนึ่งถ้าเกิดพวกผมงกพวกผมหาของเองได้หานู่นหานี่มาทำแบรนด์เอง นะครับหานู่นหานี่มาทำแบรนด์เองทั้งหมด จนในทีมพวกผมเนี่ย มีแบรนด์อยู่ผมตีไปเลยพันแบรนด์ เพราะผมงกไงผมผมไม่ ไม่ปล่อยให้ใครไม่ปล่อยไม่ปล่อยเทคนิคนี้ไม่ทำให้ใคร มีให้มันเป็นพันแบรนด์ไปเลย ผมถามว่าหนึ่งเดือนหนึ่งหนึ่งถ้าเกิดคุณมีสินค้าพันแบรนด์เนี่ยมันต้องมีแบบว่าขายจนของหมดไหมแล้วต้องเอาของมาทำแพคเกจจิ้งใหม่ ในหนึ่งเดือนเนี่ยถามว่าถ้าเกิดคุณมีของพันแบรนด์เนี่ยคุณจะมีเวลาไปทำอย่างอื่นไหมนอกจากที่แบบว่าไอ้นี่ของก็หมดอ่ะสั่งมานั่งแพ็ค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 ส่ง เอฟ บี เอ ไอ้นี่ก็หมดสั่งมา คือถ้าขายดีขนาดนี้บอกได้เลยว่าแม่งรวยเหี้ยๆรวยโคตรๆรวยอภิมหารวยเลย แต่คุณจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย คุณต้องแบบไอ้นี่หมดอีกแล้วอ่ะสั่งมานั่งแพ็ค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 อ่ะร้อยชิ้นสองร้อยชิ้นส่ง Amazon ไอ้นี่หมดอีกแล้วส่ง Amazon ไอ้นี่หมดอีกแล้วส่ง Amazon มันไม่มีเวลา เอาถามว่าแล้วทำไมไม่จ้างเด็กผมถามเหอะถ้าคุณจ้างเด็กมาเด็กมันรู้ความลับเราหมด สู้กับว่าผมมา เปิด การเปิดของผมเนี่ยจริงๆแล้วการสร้างแบรนด์นะครับเขาเก็บกันเป็นแสนนะฮะแต่ของเราเนี่ยอยากสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่ออะไรเพื่อคุณจะได้เข้าถึงง่าย เสร็จแล้วความตั้งใจของเราเราต้องการให้คนที่มาทำกับเราอะ ต้องมีกำไรปีละ หนึ่งแสน บาทนี่คือความตั้งใจของเราต่อแบรนด์หนึ่งนะ เหตุผลเพราะว่าพอคุณเริ่มทำไปแล้วเข้าสู่เดือนที่ห้าเราจะเก็บค่าที่ปรึกษารายปีปีละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณทำกำไรได้แสนคุณผมผมคาดคาดหวังว่าคุณต้องมีความสุขที่จะแบ่งให้ผม หนึ่งหมื่น หรือคุณทำกำไร สองแสน คุณก็แบ่งให้ผม หนึ่งหมื่น แต่ผมก็เชื่อว่าด้วยความคิดของผมอะถ้าเกิดคุณทำได้อย่างนี้แล้วในสินค้าตัวแรกเห็นเห็นเห็นตอบโจทย์แล้วมันขายดีคุณไม่ทำตัวเดียวหรอกเหมือนคุณปาเขายังทำสองตัวแล้วเขาก็มีโครงการ สาม สี่ ห้า อีก แต่ผมเก็บหมื่นต่อแบรนด์นะแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดคุณทำกับผมห้าแบรนด์อย่างเงี้ยปีนึงผมได้จากคุณละ ห้าหมื่น บาท ส่วนตัวผมก็ทำเองแบรนด์ตัวเองสักห้าตัวสิบตัวพอละ เหมือนกัน ผมก็ทำผมก็ทำของผมเองแต่ทำถามถามว่าถ้าเกิดมันห้าตัวสิบตัวผมก็มีเวลาที่จะไปนู่นไปนี่ ให้คำปรึกษาคุณก็ให้ให้คำปรึกษาผ่านทาง ไลน์ Facebook โทรศัพท์ ผมยังมีเวลาไปท่องเที่ยว ใช้เวลา และตรงนี้ผมก็ถือว่าเป็น เอ่อ เป็น เป็นงานที่ปรึกษา มันก็ไม่ใช่ passive income นะ เพราะมันไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่มันก็เกือบจะเป็นละ เพราะว่ามันให้คำปรึกษาดูแล แล้วก็ win-win กับคนที่มาจ้างผม คุณมีรายได้ที่ดี คนที่มาจ้างก็มีรายได้ <coughs> กำไรที่ดีก็แบ่งให้ผมเป็นค่าที่ปรึกษา นะครับ นี่คือความคิดของทีมสร้างแบรนด์ไทยเรา ก็คือว่าถ้าเรามางก งกเอง ไม่ปล่อย ไม่ทำให้คนอื่น รวยจริง แต่เราจะไม่มีเวลาเลย เราต้องมานั่งแพ็คส่ง แพ็คส่ง เพราะการขายของไม่ใช่ passive income นะครับ ใครที่บอกว่าทำ eBay Amazon เป็น passive income นี่ผมเถียงหัวขาดเลยนะ เพราะมันคือการขายของ มันไม่ใช่ passive income แต่เป้าหมายของเราคือ เราอยากให้คนที่มาจ้างเราเนี่ย มีรายได้ มี return กลับไป และคุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งตรงนั้นน่ะ คืนมาให้พวกเราเป็นค่าที่ปรึกษารายปี และถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เนี่ย เรามีกลุ่มลูกค้าอย่างนี้สัก สองสามร้อย คน อีกเรื่องหนึ่งพอคุณขายดีนะครับ ตอนนี้เริ่มมีละ บางคนที่แบบว่ามาทำ มี มา มาทำเนี่ย พอ พอ พอเริ่มเห็นผลละ กระบวนการมันไปถึงครึ่งทางแล้วเริ่มเห็นผลละ เริ่มมีการบอกต่อแล้วครับ อย่างคุณปลาเนี่ย แนะนำบอกต่อหาลูกค้าให้ผมอะหลายคนละ เพราะเขาพิสูจน์แล้วว่ามัน มันขายดียอดมันกระโดดดี หรือหลายๆคนพอเห็นการทำงานของเราแล้วเนี่ย เริ่มมีการบอกต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหวังนะครับ จาก จาก จากการสร้างแบรนด์ไทยตรงนี้ เราหวังที่จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยมียอดขายที่ดี เราจะคัดสินค้า ถ้าคุณส่งสินค้ามาแล้วมันไม่ work เราก็ไม่เชียร์ เพราะคุณจ่ายผมแค่ หมื่นห้าพัน ผมไม่ต้องการตรงนั้น ผมต้องการให้คุณจ่ายผมปีละหมื่น ผมต้องการให้คุณทำแล้วดี คุณ คุณรู้สึกว่ามันดี คุณบอกต่อเพื่อนๆ เฮ้ย ไอ้นี่แม่งจ้างแล้วแม่งขายดีว่ะ มีรายได้ว่ะ ถ้าเกิดผมหวังแค่ว่า เอ้ย มาจ่าย หมื่นห้าพัน แล้วจบ แล้วคุณก็ไปด่าสาดเสเทเสียว่าแม่งเอ้ย ทำแม่งไม่เห็นได้ขายได้จริงเลย ไม่เอา พวกเราทีมเราคิดว่าเราต้องการมีคนไทยที่มาทำกับเรา แล้วแบ่งให้เราแบรนด์ละหมื่นต่อปี และคุณ ผมเชื่อว่าคุณไม่ทำแบรนด์เดียว คุณรู้สึก happy กับเรา คุณเอาไปบอกต่อญาติๆเพื่อนๆ บอกว่า เฮ้ย มันทำได้จริงว่ะ แนะนำมาหาเรา แล้วเราก็ต้องการมีลูกค้าอย่างเงี้ย ภายในปีนี้สัก สามร้อย คน นั่นคือสิ่งที่เราหวังนะครับ นี่คือความคิดของพวกเรา เราต้องการสร้าง คือเมื่อก่อนผมสอนนะ Amazon เนี่ยผมสอน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบางคนบอกผมล้ำไป ผมสอนเร็วไป ไม่รู้เรื่อง แต่สร้างแบรนด์ไทยผมไม่สอนนะครับ ผมไม่สอนนะ ตอนนี้มีหลายคนมาถามว่าทำยังไงสอนไหม ผมบอกผมไม่สอนผมทำให้ พอผมตอบว่าผมทำให้ คุณไม่เรียนเลย มันสื่อถึงอะไรผมเดาได้นะ ไม่ยากหรอก แล้วเริ่มมีที่แบบว่า เอ่อ แบบบางคนก็เรียนหลายที่ไง แล้วมาเจอผม ก็เริ่มมีการเชิญจากอาจารย์เก่า ซึ่งแบบเคยทิ้งเขาไปแล้วอะไรเงี้ย อยู่ดีๆกลับมาแบบ เอ้ย เป็นยังไงบ้าง มาหากันหน่อยไหม อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณทิ้งเขาแบบไม่ใยดีอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะสรุปคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากก็มาอธิบายว่าสร้างแบรนด์ไทย ดอทคอม เราต้องการสร้างอะไร เราต้องการสร้างให้คุณมีรายได้ และคุณแบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาให้เรา แล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกดีกับเรา คุณบอกต่อ บอกเพื่อน บอกพี่ บอกน้อง บอกเพื่อนที่ออฟฟิศ เฮ้ยว่ะ มันมีรายได้จริงๆว่ะ แล้วมาทำกับเรา เรามีลูกค้า เพราะฉะนั้นการที่คุณทำกับสร้างแบรนด์ไทย ผมการันตีเลยว่าสินค้าที่ไม่ว่าคุณจะหาหรือผมจะหา มันต้องเป็นสินค้าขายดี และที่ผมมั่นใจที่ทำได้เลย อย่างคลิปเมื่อเช้าที่ผมปล่อยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง keyword แล้วก็ทำให้คุณติดหน้าแรกของ Amazon ไม่ต่างอะไรจากติดหน้าแรกของ Google นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อธิบาย เดี๋ยวผมต้อง วันนี้มันมีนัดที่เดอะมอลล์นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปก่อน นั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้ สวัสดีครับ อ่ะ stop สิ